บึกมาก หนุ่มกะลา ฟิตจัดโชว์กล้ามลงโซเชียล ว้าวว้าวว้าวปาดน้ำลายแป๊บ ถึงแม้จะหยุดบ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 แต่ความปังของนักร้องร็อกคุณภาพคุณพ่อลูกหนึ่ง หนุ่มกะลาไม่หยุดด้วยนะจ๊ะ ดูได้จากยอดชมร้อนแรงที่แซงทะลุ 100 ล้านวิวไปแล้ว ทั้งเพลงปล่อยและตามตะวัน แถมถ้าใครลองส่องไอจีหนุ่มกะลาจะเห็นถึงความแซ่บ ความฟิตผิดสังเกตของคุณพ่อสุดเท่ที่ขอฉีกตำรามาเป็นคุณพ่อหุ่นล่ำ เรียกว่าโชว์กล้ามแน่นๆ บึกบึนทะลุหน้าจอโซเชียลกันเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวโพสต์แคปชั่นว่า ฟิตฟิตฟิต ช่วงนี้รีดน้ำหนักอยากมีกล้ามบึกๆแบบกัปตันอเมริกา แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะห่วงลูกสาวหรือจะมีเซอร์ไพรส์กันแน่นะจ๊ะ